เอาครับมาอยู่กับผมแอตแท็กครับแตงแอตแท็กเพิ่งเริ่มเป็นคลิปแรก
อุ้มหาอยู่นี่ ถามร้านนั้นเขาก็ว่าบ่มี
วันนี้จะมาไปยิงคนกับโดเลตครับไปกันเลยครับ
ย้านได้หม้องแจ้งอยู่จั่งซี้ได้
ที่สมอหลังกว่าเรียบสมอให้ดู
แต่เราไปบ้านทำ
จะเรียบหรือจะตายครับ จะตายครับ
ไม่รู้
เอ้ยไปอีหลีแล้ว
วิ่งยิงอย่างนี้แหละครับ
หาเบิ่งหม้องอยู่ก่อนแหล้วเอาแหล้ว
ไม่มีคนให้ยิงเลยว่ะ
โอ้ยอยู่ดูอยู่ดูหลาย โอ้3,000 3,000ในห้องแอร์อยู่3,000หนาวแล้ว
โอ้ไม่มีคนให้ยิงเลย
เอาไปอยู่อิหยังหนอตะกี้
เออ
อิหยังตองเก่าเลย
กล่องอาวุธ
โอ้ยโรงแรม
โอ้ได้ยินเสียงปืนแล้วครับได้ยินเสียงปืนแล้ว
3,000 เท่าใด3,500
มันจะมาแล้วนะครับ นั่นไงครับขอบคุณครับ
เออ
เอาครับ ตายไปหนึ่งครับ
เลยครับอยู่บนบ้านครับ
กระสุนก็จะหมดเพราะกระสุนครับ
เออมาพอดีอยู่โรงแรมเลย
ไหนอยู่บนบ้านเหรอ
ครับเป็นไฟครับ
อ๋ออยู่บนบ้านอยู่บนบ้านครับ แต่ผมไม่ได้โปรมองนะอย่าว่าผมโปรมองนะ
ยังไงครับ ยังไงครับเดี๋ยว ครับ
ตัว
ทางเข้าครับ
โอ้ยเขาก็อยู่บ้านแล้วไปที่เขาก็ไป ทำงานแล้วไปจ้างงาน
อู้เมื่อกระสุนเราได้ฟุกหมดกระสุนแล้วครับ
คนยังรู้จัก
กระสุนจะหมดแล้วครับ
ตรงเหมือนกันครับ
โอ้แจกอดๆอยู่นั่น
ใครยิง
เนี่ย
เล่นออฟเตอร์เลส
เดี๋ยวเงียบๆก่อนเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวค้านทุกคนไปห้องแรกไปห้องแรก
เล่น
ไอ้มารับหน่อย
ตัดคลิปก่อนนะครับแป๊บนึงตัดคลิปก่อนดูคลิปเอามาต่อเลยนะครับมันจะยิงมาเฟียดูครับมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ
โอ้เนี่ย ได้สิมาแม่เขาให้มันก็ดีกันหรอ
เมื่อกี้เพื่อนเขามาตัดท้องเฉยๆครับก็เลยออกไปขอไปด้วย
มันขี่จักรยานมาอยู่เห็นมันอยู่
มาหน้าที่นี้ด้วยนะครับ อุ้ย
เฮ็ดเจ้าเว้ย
สมองเหงาจังเลยเนาะ
เสียงปืนเขาด้วย
ใครเก่งมาได้นะครับเจอกับแอตแท็กได้ครับ ตั้งแอตแท็ก
ไอ้
เอาคือว่า
อะไร
โสดข้าวเดียว
ตัดขึ้นก่อนนะครับ
ส่งส่งส่ง
ว่ามันใหม่ตามจีบ
ส่ง
คุณวันเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาต่อเลยนะครับออกท็อปไปเมื่อกี้
ยังมีไฟอยู่
ช่วงนี้ก็ไม่มีค่อยมีคนนะครับคนแบบนี้กันหมดแล้ว
ไฟยังย่างอยู่
แล้วขอจบคลิปไปเท่านี้สวัสดีครับ